สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินสวนมะลิเก่าค่ะคลอง 10 กม.16 นะคะอยู่ตรงข้ามกับวัดเจริญบุญนะคะเราพามาอัปเดตยามเย็นกันค่ะ <laughs> มีเสาไฟฟ้านี่บรรยากาศที่ดินบ้านสวนนะคะเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะคะก็มีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงแล้วนะมีลูกค้าเข้ามาอยู่แล้วด้วย ก็มีว่างนะคะแปลงละ260 ตารางวาหลายแปลงเลยนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะหรือจะคลิกอ่านรายละเอียดเบื้องต้นด้านล่างนะคะ นี่เราพามาอัปเดตบรรยากาศยามเย็นกันค่ะ ช่วงเย็นนะคะ ทุกแปลงนะคะก็จะมี เสาแล้วก็พ่นรหัสหน้าแปลงไว้นะแปลงที่ว่างเราก็จะปักธงไว้ นะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนสวนเกษตรผสมผสานนะคะหรือจะทำโกดังคลังสินค้าอะไรก็ได้นะคะ เนี่ย มีลูกค้าเข้ามาอยู่แล้วนะคะ บางแปลงคุณลูกค้าก็เข้ามาล้อมรั้วแล้วนะคะ โฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะท่านใดสนใจนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 นะคะถนนเนี่ยก็เป็นถนนทางสาธารณประโยชน์แล้วนะคะแล้วก็ระหว่างแปลงแต่ละโซนเนี่ยเราก็มีที่กลับรถให้ด้วยนะคะ เนี่ยที่ดินน่ะ ยาวไปจนนู่น จดกับคลองแอนด้านหลังเลยนะคะ เนี่ยเรามีแปลงว่างหลายแปลงเลยแปลงละ260 ตารางวานะคะ ชวนเพื่อนชวนญาติมาซื้ออยู่ด้วยกันในซอยเดียวกันได้นะคะ แปลงว่างนะคะ เห็นไหม แปลงว่างมีโซน A โซน B C D E F G เห็นไหม H เรามีถึงรหัส H นะคะ มีว่างหลายแปลงเลย แปลงว่างก็ปักธงไว้อย่างนี้ เราพามาอัปเดตบรรยากาศยามเย็น แล้วก็ตัวอย่างการเข้าใช้ประโยชน์ของลูกค้านะคะ บางแปลงนะคะก็ปลูกป่าไว้นะคะ หรือปลูกไผ่ปลูก ป่าปลูกต้นไม้เศรษฐกิจหรือ ผลไม้ พืชผักสวนครัวเนี่ย อันเนี้ยดีงามมากเลยปลูกมะละกอ ชะอม พืชผักสวนครัวนะคะคุณลูกค้าก็เข้ามาใช้ประโยชน์เนี่ยขุดบ่อ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ทำบ้านสวนสวนเกษตรผสมผสานนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ